สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้หนึ่งคันนะครับ กับ ViP สุดหรูเลยครับตัวนี้ Toyota Camry นะครับ สองจุดสี่ ออโต้ ตัวtop นะครับ ปี สองพันเจ็ด รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถของพี่ชายนะครับ ใช้งานอยู่ปกติสมบูรณ์มากๆนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ออปชั่นครบมากๆนะครับสำหรับคันนี้ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ ได้รถสวยๆสภาพดีๆนะครับ ดูแลมาอย่างดีนะครับ ใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลย รถสวยคัดเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ดูแลสภาพมาแจ่มมากๆนะครับ หนึ่งในร้อยแน่นอนนะครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดมาให้นะครับ เครื่อง สองพันสี่ ออโต้ตัว V นะครับ ออปชั่นครบๆนะครับ ภายในสวยๆเลยครับ นี่นะครับ เบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าขึ้นสูงลงต่ำ ปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีพัดลมเป่าเบาะทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็เป็น Memory Set นะครับ เซตตำแหน่งเบาะคู่หน้าซ้ายขวาได้เลยครับ แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้านะครับ มีม่านข้าง มีแอร์หลังนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ มี cruise control กุญแจรีโมท เอกสารอยู่ครบนะครับ คันนี้เป็นตัว top สุดเลยนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครมาชมเช็คดูรถทดลองขับโดนแน่นอนนะครับ กับรถสวยๆสภาพดีๆ ออปชั่นก็ครบนะครับ แล้วก็ติดแก๊ส LPG สำหรับใครที่ชอบ LPG นะครับ คุ้มมากๆนะครับ ได้รถหรูๆนั่งนุ่มๆ ขับไกลสบายตัวแน่นอนนะครับ ออปชั่นก็ครบ นั่งก็สบาย ราคาก็แจ่ม แล้วก็ประหยัดแล้วนะครับ เพราะว่าติดแก๊ส LPG มาให้แล้วนะครับ สวยสมบูรณ์ระดับนี้นะครับ ถูกใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับเลยนะครับ ภายในก็สุดหรู ออปชั่นก็ครบนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ Cruise Control กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าครับ รถสวยรถดีรถงาม เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ พี่ชายใช้งานอยู่นะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถสวยๆสภาพดีๆนะครับ ประวัติชัดๆ มาได้เลยครับ ไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ โทรได้ไลน์ได้ขอรูปและคลิปได้เลยนะครับ ติดต่อไปครับ โทรก็ได้ไลน์ก็ได้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ รถสวยๆคัดเช็คมาอย่างดี ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ เป็นสีขาวเลยนะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ สีขาวปี สองพันเจ็ด รถสวยสีสวยสภาพดี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นี่ครับ ติดแก๊ส LPG ถังแคปซูลนะครับ ใครสนใจนะครับกับรถดีๆ สภาพงามๆดูแลมาอย่างดีนะครับ ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ออปชั่นของ สองจุดสี่ วี นี่ถือว่าแจ่มจริงๆนะครับ มีพัดลมเป่าเบาะด้วยครับ สบายๆเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวา เบาะคู่หน้าก็ไฟฟ้านะครับ มีม่านหลังไฟฟ้าแล้วก็มีม่านข้างนะครับ ราคานี้สภาพนี้ได้ออปชั่นครบๆใครที่ชอบ Camry นะครับ คุ้มมากๆนะครับ และยิ่งใครอยู่สาย LPG นะครับ ก็ยิ่งคุ้มเลยครับ จัดไปครับ รถดูแลมาดีมากๆครับ ภายในตกแต่งลายไม้ ออปชั่นครบ เบาะคู่หน้า เซตตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ เป็น memory set นะครับ นี่ครับ สวยจริงครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มครับ กับสภาพและราคา มีม่านข้างแบบดึงนะครับ หรูๆเลยครับ ยิ่งคนนั่งหลังนี่ยิ่งสบายเลยครับ นั่งนิ่มๆ นุ่มๆ เดินทางไกลๆนี่ไม่เมื่อยตัวแน่นอนครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้คันนี้นะครับ รถของพี่ชายนะครับ ใช้งานอยู่นะครับ ใครได้ไปคุ้มมากๆ ไปลองขับดูได้เลยครับ สภาพแจ่มๆ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ แอร์ออโต้แยกซ้ายขวาแยกหลัง แยกหน้าอิสระเลยครับ สวยจริงครับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ